หลังจากวิดีโอครั้งที่แล้วที่ดิฉันถ่ายไปมีเพื่อนๆขอร้องและร้องขอที่อยากจะให้ดิฉันโชว์ในการรับประทานอีกครั้งหนึ่งฉันดิฉันก็ทำตามที่เพื่อนร้องขอนะคะ
อือหือ
แหนมเนืองเราค่ะ ไม่มีอะไรมากแค่แป้ง แป้งแผ่น นะคะ แล้วก็ใส่ทุกอย่าง ในนี้ในเนี้ย เข้าไป แล้วแต่ความกว้างของเพื่อนนะคะความกว้างของปากว่าเพื่อนว่าแต่ละคนจะมีความกว้างแค่ไหนถ้ามากับผู้ชายดิฉันไม่แนะนำให้กินคำใหญ่นะคะเพราะว่าเวลากัดไปแล้วยิ่งสาวๆที่เพิ่งเพิ่งออกเดทนะคะควรจะกินคำเล็กๆอะค่ะ
เอางี้ได้ไหม อื
อืม ผู้ชายมาทำไงแก
ม
ยิ้ม ถูกต้องแล้วค่ะ ก็ใส่ก็พอประมาณนะคะเดี๋ยวคือถ้าเราจะกินผักเพิ่มเราค่อยมากินข้างนอกได้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนไม่เอาช้อนตักน้ำจิ้มเพื่อนไม่กินน้ำจิ้มเหรอจ๊ะ แข็งแล้ว
เพื่อนเพื่อนงงอยู่กับชีวิต
ค่ะ ก็น้ำจิ้ม ราดเข้าไปนะคะราดม้วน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  ได้แล้วไม่ไม่คำใหญ่มากค่ะเพราะว่าเป็นคนกินเรียบร้อย
อืม
นี่นะคะถ้าแบบผู้ชายมาโต๊ะข้างๆหล่อมากแล้วก็กิน
อุ้ย เขาไม่หล่อเหรอคะ
อืม ก็ อืม อร่อยทุกครั้งเลยค่ะ
อันนี้ present นิดหน่อยนี่อันนี้อร่อยมาก
อร่อย ไม่หรอ
อือฮึ เขาเรียกปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะกุ้งสดอร่อยมาก
คำหนัง อืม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  อืม อืม อืมอืมอืม
อะไรไม่บ่ายเหรอ
อืม